นี่ก่อนน่ะนะ
ปลา
โอ้เห็นปลาก็ดีเลย
ปลายังเฮ้ย
ปลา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 ปิด
บ่ได้บ่ได้ปล่อยบ่ปลาอันนี้
บ่
เออ
มันขึ้นมาแต่ห้วย
มีแต่ปลาธรรมชาติเนาะ
แล้วก็สิมาได้ได้เนาะป่ากันนะ คอยเฮ็ดท้องหาทางหน้าได้จังได๋มันสิขึ้นมา
จังมันมาแต่ทางใดยังวะยังเงินอยู่
มาแต่ห้วย
โอ้ยพา ลุงศักดิ์
ทางพี่บ่ ภาคทางพี่
เออ
เออมันควบหนทางมาเนาะ เพราะว่าน้ำไหลได้ช่วงฝนตกหลายๆนะน้ำมันไหลเบิดมือเบิดคืนนี่ มันก็สิบืนมา เพิ่นได้มาอยู่ใกล้ คู่หูเพิ่นเลย ฐานปกสบุญเกิ่งปกสปกส มีบ่ปลาคอใหญ่นะ ว่าบ่ว่าสิใส่แต่กางเกงใน <laughs> ใส่กางเกงในลงอ่ะ
พาตะโลนะ
อ่ะ
นี่อันนี้
เจ้ามีบ่ผาตะโลนะ โพด โพดอีหลี ทัวนางลอยนี่ โอ้ยบุญมี บุญมี สบายดีเนี่ย
สวัสดี
เออปลาดุกบ่ฮะ เออมีปลาเสยเนาะ มีปลาเสย มีปลาเสยคุณนะ บุญมีบุญเพ่งกับสิมาฮะ เบิ่งพ่อ กับลุงเพิ่นตึกปลา โอ้ยน้องน้อยๆนี่ พอมีทำได้เอาขึ้นให้เบิดเลยอะไร ต่างไผอัน ต่างไผเหีย ปลาในน้องนี่มีสำได้ยังเอาขึ้นเบิดอยู่
ป้าเรากำลังน้ำก็
นี่แกงหน่อไม้นี่ใส่ผักกระแยงเดิมจังแสบเด้อ
คอยใส่เลยเด้
ใส่แล้วบ่
โดย
นี่ผักกระแยง
ใส่เลย
ข้างหน้าเราบ่ได้งามเลย หน้าเราบ่งาม
เอา
ถ่ายแล้วแหละอ่ะยืนเดี๋ยวมาดูนางลอย ปุ่น มาให้กำลังใจผัว ไปผู้ไป ผัวสู้ๆอ่ะสิ มาดูหาผัวสู้ๆอ่ะสิพุ่น ครั้งแรกพี่น้องเอ้ยที่เห็นวิถีชีวิตสุเพิ่น ปูดจกไปโลดน้ำหู
เจอเรียงกลับเลย
จากนั้นเจ้าก็สิเจอกันงูตัวนั้นแหละ เจ้าสิเจองูทำทวนทำท่านนั่นแหละจะจกหูไปเนี่ยนะ
ให้ให้เฮ็ดน้องเฮ็ด อย่าเฮ็ด
อืม
แต่ยังเขาได้ป่าเลย
เห็นบ่เนี่ย
เฮีย ลูกกับเมียมารอปลา
ตัวละ ปลาดุกตัวนึงแล้ว
เพ่ง
อาการเจ้าก่อน
จักปลาสิมาแต่ทางใดข่อยยังเงิดอยู่ปลานี่มันมาทางใดวะ เออ
มันสิมีแหล้ว
มันสิมีปลาอยู่บ่อันนี้บ่แม่นมีแต่ละหวกนะบ่
มันมีแล้ว
พูนไปไหล ฮึบ โกย
เป็นวานแหกันเลย
ลงมันติดเลย
ฮะ
สาม
หวานแฮหั่นนะ
ที่ว่าน้องเลิกน้องแข็งดอกบ่
เอาลายทางคนมันจะมาทางผี
อากาศยามแรงๆพี่น้อง
บุ้ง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 
สองเสี่ยวเพิ่น
โอ้ยออกแล้ว
สองเสี่ยวสองเสี่ยว
คักเลยนะมาอยู่ไกลกัน
ออกบอดทะเนียด ออกแล้ว
นางลอยเบิ่งดีๆเด้อผัวเจ้าหั่นเด้อ
นู่น
จะคุมดีๆเด้อ
คุณเมีย
เราไป อายุอันต้อง ตะบนด่าง
ยังไม่กิน
อะไรก็
ได้กินมาถึงมื้อแม่นบ่
โอ้เซ็ต
อ่ะเราต้องบอกไง
อันนั้นมันออกป่าไงมัน
บอกว่าบ่าวลาวบอกว่าสิ
จะปวดแล้วดู
บ่มี
เออ
พอสิลายจับ
เอาดูฮะโชว์สีมือดูฮะไอ้โง่
ลองบุ
เก่งหาแล้ว
โอ้โหย
ป้า
ป่าบ่
ยกเข้าไปไปเจอจานอ่ะพอแห้งอีกแล้ว
ป่าไหนนะ
โอ้ย
มีแต่ปลาดุกอะไรเก่าหูเนี่ยนี่นะ
บ่ถึก บ่ถึกอีซัก บ่ถึกอีซัก
หูเลิกปานนั้น
ป่าได้น้อยอะไรได้
ห่างได้เลย
ป้าอะไรมันจะว่าไปที่ว่านี่
อย่าไปย่ำเด้อ
เจ้าสิกินนี้ก่อนนะนะ
ปลา
โอ้เห็นปลาก็ดีเลยนะ
ปลายังเฮ้ย
ปลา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 ปิด
บ่ได้บ่ได้ปล่อยบ่ปลานี่
บ่
เออ
มันขึ้นมาที่ห้วย
มีแต่ปลาธรรมชาติเนาะ
มันก็สิมาได้ได้เนาะป่ากันเลย คอยเห็นทองหายทองหน้าได้จะมาก็คงไปกินนะ
จังมันมาแต่ทางใดยังวะยังเงินเนี่ย
มาที่ห้วย
โอ้ยพา ลุงศักดิ์
ทางพี่บ่ ภาคทางพี่
เออ เออ
เออมันควบหนทางมาเนาะ เพราะว่าน้ำไหลได้ช่วงฝนตกหลายๆนะน้ำมันไหลเบิดมือเบิดคืนเนี่ยนี่ มันก็สิบืนมาพี่น้องเอ้ย
เท่ง มาไม่ป่า
บนเพลง
มากินใจ
เออ น่าอาจารย์กินเด้อ
เออ
ตั้งรูปไหม
เจ้ากินได้
อะไรได้ อาจารย์ก็กินนี่แหละโอ้โห
ว่าง
โอ้ตัวนั้นเห็น
เห็นบ่
อีกตัวหนึ่งอะดิ
บ่ต้องแห้งติ
เออ พูดใส่ของ
โอ
ลมมีบ่
้ ปุดก็ละตืด
เจ้า
โอ้ได้สองตัวเลยบ่เพิ่นเฮ็ดจังได๋นี่
อากาศเจ้า
การหัวขาดเลย
ป่าป่ะ
ปลาน่ะ ย่านอยู่คนตก
เฮ้ยเอียนบ่ฮะ โยนเอียนขึ้นบ่ฮะ หรืองูตาแห
หยุดอะไร
โอ้ยบ่แม่นงูตาแหงูตาปลากันแบบนั้นมันอยู่ในน้ำ
บ่
งูนะนี่งูตกหัน
บ้านเฮาอาจจะเอิ้นงูตาปลา
สามีแน่
เอ็มร้อย เอ็มร้อย มันบ่เป็นเหล้า
เอามองกลาง
อันเหล้านะมันต้องน้ำขาวๆ
หัว
พวกเจ้าบ่กินได้
แหก็จะมาแหเด็กน้อย
เอ็มร้อย
โอ้ใหญ่คนกับพระวายอยู่
ว่าหนะ
อ่ะ
ดอก
มันง่ายโพดติ
มันใหญ่แหละมันใหญ่แหละมันงมมันนั่นทั่วบ่
โอ้ชาวบ้านเราที่เที่ยวนะเด็กน้อยเอาไปป่า
เรียน
เละฮะตรงไม่ช่วยเนอะกะ
สิแล้วแรงกับบ่ได้น้องมันแรงนี่
บ่ให้ เละไม่ช่วยเนาะ
โอ้ยสองเงินเขา เรียบร้อยทำนี่
เรียบร้อยบ่
คนเอา
เรียบร้อยแล้วอด
ไปเรื่อยเฮาในไปตรงกันรู้
ใส่น้ำหลายๆเลย
จับ
เปลี่ยนกันมาจกอยู่หูหูเก่านี่เจ้าจกอ้อข้อยจก
เจ้าสิไปจกไอ้ช่างหันจกแล้วเรานั่ง มาถามเขา
เจ้าไปไล่มาเลยคนหนึ่งก็ไล่มาคนหนึ่งหาทึกด้วย
รถไฟดิ ไป
รถไฟทางผ่านนะ
ไป มันหวานระบบ พูดเปิดกระจกมายิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
อืม
ยิ้มจะนั่งลอยมาจากไหนฮะ
ว้าย พี่น้องกันนี่
ยิ้มกันใส่กัน
แม่น โอ้ยมันแล่นเข้าป่าเขาบ่แล้วปลาดุกปลาขอน่ะมันบ่อยู่ดอกแถวนี้น่ะ
ไอ้เรื่องไล่มาที่ ไปหลัดมันมาน่ะ
ปนาดิ
อืม
โอ๊ยสิมาอีกแล้วได้นี่นะ
อะไรนะ จะบา
แฮงคัก แฮงคักอ้ายเพิ่นว่านแฮ <laughs> ว่านแหก็บ่แตกก่อนนี่
เดี๋ยวว่าเด้อ
เฮ้ยแฮงคัก
ป่า แห่ผมผมมันละตึกป่าเด้อ
เป็นบ่กิน
กองอเนาะข้าวแจ อืม
เอ๊ะแล้วก็จังหวัดบ่เคย ได้อยู่บ่
หาแหละวาน วานวานที่น่ะหมานปลาเขาว่ะ
ป้าก็เพิ่งจะเห็นบ่เนาะ
เดี๋ยวป่ากาออกออก
ต้องเอาแห้งมาสอนปลาซิว
ปาโตมันจะเชื่อเก้า เอาแต่มังหอยนี่ มันบ่ถึงป่าเลย
เฮ็ดจะได้ปากของเลือดอยู่
อืม
โอ้ยเฮือมันนำเลือดขึ้นงอเลย
แน่แน่แน่ ลงยังไง
ทำน้องเลย
กูนั่งถ่าเก็บปลากูจนเมื่อยเลย
เออในเนี่ยในเนี่ยใน
ตีมานั่งก็ได้ เออเมื่อยยืน
อะไรต้องน้ำได้น้องหรอ
ตกใส่กูมันบ่ได้หลายเนาะ
ในตรง
เฮ้ยบรรยากาศเนาะเขียดตะแอกห้องออดแอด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 เนี่ย
นี่แหละบ้านใหม่นางลอย
อืม
นาอยู่
เขียดห้องป้านว่าเดือนหกอันนี้ก็ดีเนาะ
เอ้ามันแห่
อุ้ย
คนประตูเพิ่งเนาะ
มันบ่แม่นยามมาเขียดตะแอกห้องแล้วมันลงแหละลงเดือนลงปี
ขนาดเขียดมันยังลง คนประตูเพิ่งเด้
นี่มันเดือนสิบแหละ เดือนสิบลาวพี่น้องเอ้ยหักเขียดตะแอกยังห้องออดแอดออดแอดอยู่
ไปบ้านน้องเบน
งมได้แล้วว่าป่า
ไปอย่าง ไปบ้านน้องเบน ที่ว่าน้องไม้มาให้เจ้านะบอก
น้องเบนที่ขี่เรือข้ามขี่แพนี่
ถึงแล้วป้าใหญ่
น้องนั่นบ่มีบ่
เขาไม่ได้ไปหา
น้องนั่นคืออยู่น้องน่ะ
ป่าใหญ่
ไปเนี่ย
น้องนั่นเขาว่าซื้ออยู่ไหนน้องยังก็ไม่
ว้า คนตกอยู่บนเนี่ยพอเขามาไหลเลย เจ้าต้องขามันแห้งจังหน่อย
ไป
อ่าเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับ
บ่ได้จะไป
อ่านางร้อยเนาะแล้วก็ผัวเฒ่าเพิ่นเนาะ ผัวเฒ่าอ้ายบุญกึ่ง
เจ้า
เด้อ
หาบ่เก่าเจ้า
ให้เขามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ป่า
ก็ขอบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เบิดสุผู้สุคนนั่นแหละเนาะ
วันละแก
ในการช่วยเหลือและก็สนับสนุนพวกเขาเข้ามาเนาะจนได้มีมื้อนี้ นะจากที่เขาบ่มีอิหยังเขาก็ได้มีดินมีดอนพี่น้องเนาะ
ป่ะ อยู่ในสระ
เป็นของเจ้าของแล้วก็บ่เคยมีน้ำใช้น้ำบาดาลก็ได้มีเนาะ
คนไหน ไปไป
ส่วนว่าน้ำบาดาลนี่ก็ต้องขอบบุญขอบคุณขอบมุขขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะคือพ่ออารมณ์แล้วก็
น่าชอบ
แม่น้อยเนาะ
อะไร
วรรณบัวทองพี่น้องเอ้ย
อีหยังเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีอันนี้ที่ว่าช่วยเหลือมาเนาะเบิ่ง
ง่ายหัก
ไม่นะ
แม่นอยู่บ่ชื่อเรา อย่าจำผิดเด้อ
โอ้ยสุดยอดสุดยอด น่ายมันไปคุยกันนะ น่าย
ยันจำชื่อเราผิดเนาะ
อันน่าลุงดึงกับมันกับมันดึงกับลุงลุง
เลยนะสอง
มันก็ไม่ได้ปลาก็ได้ก็ได้
นั่งร้อย เบิ่งคุยใจเด้อ
ลูกมัน
โอ้ยป่านอัน ประกัน
วรรณบัวทองคืออีหลีพี่น้อง
เรียกด้วย
แม่น้อยแล้วก็พ่อ อารมณ์บ่ พ่ออารมณ์เนาะ ที่ซอยเหลือน้ำบาดาลอะไรก็ซอย
บ่มีอะไรปลาในน้ำ
อ่าซื้อดินสมทบซื้อดินนี่ก็
นอนอยู่พุทธ
มีหลายคู่หลายคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าไปนอนพุทธให้คอยถ่าย
<coughs>
มาบาด
ทาง
มาเด้อเรากะ
พี่น้องฝั่งไทยนำก็มีต้องขอโทษขออภัยเนาะบางคนเนาะก็ จำชื่อเสียงเพิ่นบ่ได้เพราะว่ามันผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะ วิถีชีวิตเขาพี่น้องเอ้ย
จะไปค้างคืนพุ
โอ้ย
ไป
อันนั้นมัน
ไป อยู่ได้กินตลาด
เก็บให้แน่
ไปยก
แข็งกันเลย
เฮิงหาใด
มา
แต่เฮิงบ่
ให้มันออกลูกหลายๆ
บ่คอยไปหาไม้
ป้าเขาปล่อย
เอื้อยก็อยู่บ้านน้องเบ็ด
สี่ห้าสิบ
หรือได้แชมป์นี่เสีย
คอยสิไปนอนเช้า
ไปหาไม้
บ่แล้วหลายโต
ไปหาหน่อไม้ไม่
อ๋อมื้อใดมื้อใด
ไปนอนอยู่พูน
<coughs> มื้อใด
ไปแล้ว
<coughs> ฮะ
โอ้ไม่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
คนค้นหาอะไรวะจ๊ะ
ไปน้ำท่วมไปได้บ่ ผมผมผมหวยไปบอก
บ่
ให้มันเด็ดก็
บ่บ่ได้ควมอยู่ฝั่งฝั่งนี้
หลายแล้วทำไมหันอยู่บ้านน้องเบ็ด
แล้วใช้ผูอยู่ว่าเขา
เออเบิดสามสอบเลย
คอยบอกเจ้านอนนอนอยู่นี่นอนไทยเลย
เมื่อเช้าสอบได้ชำนี้
คอยสิไพ่ ลูกจะได้ไปเช้า คอยไปนั่น เอาไปนั่ง
มันน่ะ หน้าเราบ่บ่เก็บน้ำเนาะ เป็นหน้าดินทรายมันเลยบ่เก็บน้ำ
ตาดีตรงนี้
สิไปมื้อใดก็โทรบอกบ่าวลาวเด้อ
โน่เจ้าโทรหาแม่คอย
ป่าบ้านกลางเบิดสำนี้เลยพี่น้องเอ้ย
คอยควร
มันกับลายไม่ใช่นี่
อ้าว
เออ
แล้วอะไรอาบน้ำเลย
ไปบ้านน้องเบนมันมีรถสิไปนะ
พูดแล้วอาบน้ำกัน
เจ้าอยากกินแกงหน่อไม้
มันสร้างพูดแล้ว
ฟังเว้านี่ยังให้บ่าวลาวไปส่งเด้อนี่เนาะ
ไปเมาให้พาไป บ่ โอ้ย
เจ้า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 
กู
อาโกยเอาเมื่อป่นใส่น้ำหลายๆเด้อ
สามตู
เอาเมื่อป่นเมื่อป่นใส่น้ำหลายๆ
ไปก่อนจ้ะ
อาโก
ให้มันแดดก่อน
ย
ตอน
โอ้ยน้องบุญเพ่ง
มันยากมันแดดเอ้ยมันฝนตกทางมันยาก
เจ็บเนาะ
แม่นคือเจ็บคือปวดอาโกย
ให้มันเด็ดก็ ให้มันเด็ดก่อน
ไปไหน
ท่าน
ไปกินยัง
ม่อมมายังอีกบาทนี่
ไปหาแกงก็ไหม
ฟังแน่พ่อเอ้ยนั่น
พาเขาไปบ่ โดยไฟเจ้าไปก็บอกว่า
เออ
ได้ปะ
อาสร้าง
เขาสิพาให้เจ้าไปแล้ว เจ้าบ่ไปวะ เจ้าสิให้ ปล่อยให้เจ้าพาไปสิ
เออ
คอยสิพาให้เจ้าไป
เจ้าอย่าบอกกับ คอย
เออ
คอยไม่มีรถสิไป
อ่ะโอ้ย
อาโกยเนาะ
โอ้ย
คอยสิพาให้เจ้าไป
เออ
อาโกย
เออ ไปไว้ไว้ไว้
หัวกินฮอดแล้ว
เจ้าก็ถ่ายอยู่นี่นะ ผู้ก็อยู่นี่ถ่ายอยู่นี่
โอ้ เปียกอันนี้บ่ได้ฮักอัน
มาหาปลาก็บ่ได้ปลาครับ
เนียง ปลาดุกเอาเอ้ย
น้องบุญเพ่ง
บ่ได้ปูได้ปลาดอกพี่น้องเว้ย
ไม่ได้เด้อพี่น้องเอ
โกย
ตกล้งหนองเลยได้
ย แต่ปลาสองตัวนี่
โอ้เนาะ กุ้งหัดปากเจ้าของ
เอ อบ่ได้ปล่อยนะ
เดี๋ยวไปให้ได้กินปลาสองโต
บนสนามหลายๆ
เจ้า
ยังไงน่ะ ตำรวจเขาดี
อ๋อ
เออ
ไอ้ปะบิไก่ลุงดิง
มาเลยไป
ไอ้ปะบิเนี่ยลุง
มีแต่พวก
ขนมกัน เมื่อแล้วเนี่ย
อาโกย
เดี๋ยวว่ากูประมาณเงินห้าพันซื้อซื้อยาสูบ
ซื้อยาสูบขอเงินห้าพันซื้อยาสูบอาโกย
อาโกย
เอาเงินไปใช้ไหม
เอาแล้วแหละเอาเอาน้ำเพิ่น
ขอเงินห้าพันซื้อยาสูบ
ถามเพิ่นว่า
เอ็มร้อยก็ให้ยังขอเงินอยู่
ยินบ่
ซื้อยาสูบ
บ่ล่ะ
บอกว่า
ถามเพิ่นว่าแมลงนี่เยอะอยู่ไสแล้วว่าพักผ่อนก่อน
อ๋อ
หาเพิ่นนะ
ต้องได้
จ้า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 อย่าว่าคันคาว่ากูอย่ากูแล้ว
บ่
เจ็บกูปวดเคือน
ต้องได้ไปคู่มือสิบ่ได้ออกไปเฮ็ดเวียกบ่
แต่ละคืนแต่ละคืนนะ
อืม
มันต้องได้ไปแล้วคนออกเบียกให้งานนะเขา
เอาเอ็มร้อยให้เรา
แล้วขอเงินไปให้เอ็มร้อย
เออขอเงินห้าพันบ่
ซื้อยาสูบ
เออเบิ่ง
อืมอันนี้
เอาเงินให้ห้าพัน
สบายดี เออ
เงินละห้า
โอ้ย
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งลอยก็สิไปหาหน่อไม้
พาไป สิไปหาอยู่บ้านเอื้อย
อยู่บ้านน้องเบน
บ้านน้องเบน
ไป
บ้านน้องเบนคือเอื้อยของเพิ่น
บ่
ชื่อหยังก่อเอื้อยจ้ะนะ
เอาอะไรหรอกเวีย
บ่นางลอยชื่อหยังก่อเอื้อยจ้ะนะ
แม่น้องมัน
ฮะ
อาป้าน
แล้วมาเอ็มร้อยมา
ป้าน
เอ็มร้อย
เขาว่าบ่กิน
สิลองเบิ่งแมลงไป
โอ้ย
ไปหาเงินก่อน มันเทื่อมันก็ดีดไปเนาะ
อ่ะ
ที่ไปสิให้นี่บ่
ให้พรข่อยได้ไหม ให้พรข่อยดูข่อยให้เงินเลย
เด้อเจ้าก็ได้ความจิตอย่าให้ความไข่ยาให้มีบทสำนันแล้วค่อย
อ่าสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะได้เงินห้าพันก็ให้พรเลย
ต้องใช้สิไปกอกอยู่ไหนเนาะบ่แม่นดอกยาสูบนะ
บอก อันนี้
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็สิ
โอ้ย
ขอโตลาเมื่อได้บัดนี้เนาะสิได้จบคลิปได้ นั่งเลย
โอ้ย
นั่งเลย บ่าวลาวสิเมื่อได้บัดนี้
โดยโดยโดย
มื้ออื่นบ่ได้มา
มื้อแรกนี่ พากันนอนนี่เนาะมื้อแรกเนาะ
โดย
มื้ออื่นก็สิไปเจาะน้ำให้เอื้อยเจ้าหั่นล่ะ
ยังมาเลยบ่
ยังยังยัง
ยังอีกยังอีกอันบ่หนึง
หนูก็
ชื่อหยังเกาะ
ซื้อจักแล้วคอยดูหูนะ
เอ้า
คอยลืม
เอื้อยเจ้าของก็ยังบ่จัก
แต่กี้น่ะซื้อแน่ใด
ตะกี้น่ะชื่อได้ก็เขาเอิ้นยากนะ
เดี๋ยวนี้เขาว่าเขาซื้อแดงแต่กี้น่ะซื้อหยัง
จัก
ลืม
คอยลืม
อืม
ตอนนั้น
ลืมซื้อเอื้อยเจ้าของ
ว่า
ลืมบ่ชื่อเอื้อย
เตียงก็แดงนะคือน้องเพิ่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นแดงอีกอันนี้
ครอบครัวคอนี่กินแต่เหล้า
แต่เฮิง
มื้อนี้เลยมื้อนี้ก็กินนะ
เออ
ซื้อซื้อชงแล้วอยากให้ให้คอยเงิน
กินหลายอยู่บ่
หลายแล้วกินกับพอมากิน
จำบ่ขวดเอ็มร้อยนี่กินเบิดซ้ำนี่บ่
ซ้ำนี่เลยหมด
เออผู้เดียวนะ
พอดีเลย
อืม
อย่าโก้ย
กาบ่ต้องให้ผัวเด้อเงินน่ะไผถือเงินน่ะ
ไปซื้อเงิน
ร้อยแล้วถือ
เออถืออยู่ในไสเดี๋ยวนี้
ที่เหือนนั่น
พูนปาให้อยู่เฮือนพู
โน่
โอ้ย
บ่แม่นเบิดแล้วบ่ซะบ่แม่นหายแล้วบ่
แล้วปะ ปะอยู่เรือนมือนี่เลยมันจกออก
ผัวเห็นอยู่บ่บ่อนไว้เงินน่ะผัวเห็นอยู่บ่
พี่สาว
อยู่อยู่เฮือนน่ะ
เงินบ่อนไว้อยู่เฮือนผัวเห็นอยู่
ไม่ได้เห็น
เออคันผัวเห็นผัวเจ้าก็เมื่อนี่แล้วก็ไปลอยเอา
นั่น อยู่หันก็มันมันเว้าเลยเขาอยากมวยอยู่พุ่นความมาอะไรเงินเท่าใด เขาเสียไว้เองนะมามามาบ่บ่อย่าลิ้นนะเขาเสียไว้
อืม
จะเก็บไว้เอง
เก็บเอาไว้เองมันจะไปเดี๋ยวได้ไปซื้อเหล้าเลย ไม่ได้เก็บพอหมด
เขาสิไปเวียกขะมังเลยเขาเบิ่งน้ำมัน
บ่เนี่ยพอหนูก็อยากกินเหล้าแต่กัน ตอนแรงกินสามเทื่อไปกินเหล้า
<laughs> เออ
ทัว
อ่ะ
อะโก้ยดิ
ตามนั่นแหละสู้ๆนั่งลอยบ้านนี้สิเป็นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอยู่ไสนี่
อยู่เฮือน
เรือน
สิเมื่อเฮือนนี่บ่
บ่ขอบ่ได้เมื่อเขายังพอได้กิน
กินข้าวเย็นบ่ กินข้าวเย็นเอา
โดย พอเย็น
ไอ้ชา
อืม
จะก็บอกว่าให้กินหลายสิ
คอยบอกแล้วว่าน้องพังซื้อไม่ได้ เมียก็บอก
ให้กินก็กินเล็กน้อย
มาได้น้อยแล้วมันตึมใส่นี่เลยมันไหลนี่ใส่ละ
เด้เฮินออกมาเลยลุกงับออก <coughs> สิไปทางใดก็สิเมื่อได้นี่
แกงโซลาร์เซลล์
เออเราสิเมื่อแสงโซลาร์เซลล์แล้วว่ะ
เราไปเอาแสงโซลาร์เซลล์ก็ว่า
อืม
มันเมาเลยมันคอเงินอยู่คอแล้วมาเงินคอยคอยจะกินเหล้า ขอเอา ขออย่าจบจะสายเด้อ อย่าจบไปตีโลดมันยังจบ
อืม
เรียน
บ่ให้จกสะทราย
ถ้าจบเลยเงินในชีมัดแล้ว
จบ
อืม
ให้กิน
บ่ให้ใช้สะทราย
กินแต่เหล้า มาแต่เห็นล่าจบเอาเลย
จะตีด้วยบ่จบ
โอ้ยไป แล้วขอว่าคอยเอาเลยคอยไปนอนอยู่คอยอยู่วันลงเบนคุณสามคืนสลิ เกิดไม่ได้
โอ้ เอฟ ซี บางคู่บางคนก็อย่าไปถือสา
นอนลอยเนาะเออ
นางลอยเด้อ เนาะบางทีนางก็เว้าไปตามภาษาของนางแหละ
บ่ต้องลอย
ปะปะเปอเปอ
จะสิไปนอนบ้านน้องเวน
เนาะ เนาะก็สิเว้าไป
ไปหาแกงหน่อไม้ได้กัน
หาแกงไม่
สิไปหาหน่อไม้
โดย
ลูกนี่เด้ซะไปสิเบิ่ง
ลูกก็ไปนั่งเลย
หาหน่อไม้ เพิ่นได้กินหน่อไม้ไอ้
นมเลยมันหมด
หน่อไม้บงแต่ว่าอยู่แถวนี้บ่มี
หมดแล้วที่เฮือน
เพิ่นบ่อยาก เพิ่นว่าบ้านอันเอื้อยเพิ่นน่ะหน่อไม้หลายเพิ่นว่า
อืม
ลายนะเอื้อยคอยไปขายมัน
หลายมีแต่ยอดใหญ่ๆเพิ่นว่าไปหาเลย
ไปขายเมื่อวานนี้หลายคอยเห็น
มีแต่หน่อไม้บงบ่
เราบ่ได้มาให้บ่
โดย ให้ ลายมีรถสิไป
โอเคโอเคตามนั้นแหละ
รถถีบไป
โอ้ยมือ
ไปมือใดก็จังว่ากัน ให้มันนั่น
ให้มันแห้งก่อน
แดดก่อนตีจังไป
ให้มันแดดก่อนมันสิไป
ฝนตกสิไปได้บ่ให้มันแดดก่อน
บ่ได้เลย ฝนตกเลย
คันว่าจะไปก็มันออกตลอดอะไรเนาะไม้นะ
มันแดดมันแห้งออกมันตกฝนตกแล้วมันก็แดดแห้งออก
อืม
มันออก แห่งลาย
ไป
ไปบาดนี้
สบายดีน้องลอย
สบายดี
สุมเฮาก็พากันเมื่อเนาะ
สบายดีสาวลาว
อ๋อ
โดยโดยโดย
สบายโย
โดยโดยโดย
สาวลาว
เออ เพราะว่ามันทำมืดอะไรได้
โดย
อ่าตอนแรกสิกินข้าวกับหยังนี่ ปลานี่บ่
ป้า
เฮ็ดได้กินน่ะ
<laughs> ป่นปลาบ่
ฮะ
ป่นปลาแล้วก็แบ่งกันกิน
ปีแล้วปลาสองตัวปี
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นตา สงสารนางอยู่เนาะนางลอยก็พานางเว้าหั่นแหละ ตาเห็นอกเห็นใจนางอยู่เนาะ จั่งใดก็ฝากเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ เอฟ ซี ไปสุขุสุคนเนาะ ฝากช่วยเหลือแล้วก็เมตตานาง กับลูกพี่น้องเอ้ยให้เขาได้เฮือนได้ซานได้ไว <coughs> บ่อนอยู่บ่อนเซามันก็สิได้เป็นหลักเป็นแหล่งบาดนี้เนาะ คันเขาได้เฮือนได้ซานไวๆก็ดีมันก็สิบ่ได้เที่ยวไปเที่ยวมาเนาะพี่น้องเนาะ นะเนาะก็ ขอบคุณขอบคุณเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ เบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ดีมีแรงแข็งแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีสำบายดี